ภาษีไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิด
ช่องทางขอคืนเงินภาษีทำอย่างไรให้ได้เงินคืนเร็วๆ ช่องทางการขอคืนเงินภาษี เงินได้บุคคลธรรมดา ไว้หลายช่องทาง เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ขอคืนเงินภาษี มีช่องทางไหนบ้าง ไปชมกันเลย 1. คืนเงินภาษีเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก 2. คืนเงินผ่านสาขาธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน 3. คืนเงินผ่านสาขาธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของกรมสรรพากรที่ www.rd.go.th ค่ะ
สนใจกดติดตามภาษีเรื่องง่ายๆ หรือหากมีคำถามอะไรอยากให้ช่วยนำเสนอ สามารถเขียนไว้ในคอมเมนต์ด้านข้างนี้ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ